จังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน มีพื้นที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร จังหวัดเล็กๆแห่งนี้มีความน่าสนใจไม่น้อย อีกทั้งยังมีความหลากหลาย และท้าทายให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัส ดังที่ปรากฏในคำขวัญจังหวัดอุทัยธานีว่า อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ป่าแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกลัง ตลาดนัดดังโคกระบือ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่อย่างมากมายในจังหวัดอุทัยธานี ยังมีภูมิปัญญาสำคัญที่อนุรักษ์สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณ และผ่านการพัฒนาจนกลายมาเป็นสินค้าสร้างรายได้ต่อชิ้นเป็นหลักแสน จะเป็นอย่างไรกันนั้น ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับผ้าไหมยกตีนจกของบ้านโคกหม้อจังหวัดอุทัยธานีครับ
ยายทอผ้าไหม เตรียมไว้ให้หลานไผแต่ง
สวัสดีครับพี่เฟิร์สสวัสดีครับเรื่องราวของผ้าไหมโคกหม้อนี่โด่งดังมากๆ
สวัสดีครับ เริ่มต้นเนี่ยจริงๆกลุ่มที่เราทอผ้าด้วยกันเนี่ยครับเราเป็น สืบสานวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งตั้งแต่เราอพยพมาเนี่ยเราก็เอาภูมิปัญญาที่เราทำผ้าติดตัวกันมาด้วยลูกหลานบ้านใครบ้านมันก็จะสืบทอดครับประมาณนั้น
มาครับ ครับ ถ้าเกิดว่าบ้านนี้ทอเก่งแล้วก็ลูกหลานก็จะรับมรดกนี้มาด้วย
ครับ
เราเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนี้บ้างไหม
ปกติเนี่ยผ้าโบราณเนี่ยนะครับผ้ามัดหมี่จะเป็นผ้าไหมแล้วก็ผ้าตีนจกจะเป็นผ้าฝ้าย
ครับ
นะครับแล้วเอาสองส่วนมาเย็บต่อกันทีนี้ความนิยมของคนปัจจุบันเนี่ยผ้าไหมกับผ้าฝ้ายมันไม่ใช่ไหมทั้งหมด
ครับ ทำยังไงดีครับ
เราก็เลยมาพัฒนาทั้งหมดให้เปลี่ยนมาเป็นไหมอ่าทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่าถ้าเราขยายกำลังผลิตพวกเราไม่ได้จะทำไงให้รายได้เราสูงขึ้นก็คือพัฒนารูปแบบแต่เราเอาศาสตร์ที่เรารู้เรื่องของโบราณเนี่ยต่อยอดขึ้น
อืม อย่างนี้เราเรียกว่าผ้าสไตล์ไหน
ประเภทของผ้าคือผ้ายกเชิงจกก็มีทั้งส่วนของผ้ายกแล้วก็ผ้าจกเนี่ยอยู่ในผืนเดียวกัน
ฮะ ฮะ
ปกติเขาเย็บต่อ
ฮะ
แต่ของเราพัฒนาไม่มีตะเข็บเย็บต่อ
อ้าวถามง่ายๆก่อนลายบรรพบุรุษที่ทำเอาไว้ผืนหนึ่งขายได้ราคา
เริ่มต้นจากหลักพัน
หลักพันพอพัฒนาเป็นลวดลายแบบใหม่แล้วราคาหลักอะไรฮะ
มันคูณขึ้นอีกประมาณสิบ ยี่สิบเท่าครับ
โอ้โหคุณผู้ชมผมอยากดูลวดลายก่อน
อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยด้านหลังถ้าดูด้านหน้าอาจต้องรบกวนคุณจ๊อบถือครับแล้วก็ส่องเข้าไป
ละเอียดยิบเลยอะเวลาดูต้องดูอย่างนี้นี่คุณผู้ชมนี่ละเอียดยิบและสวยงามมาก
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้
ที่กลุ่มแต้มตะกอเขามีวิธีการทำผ้าไหมแบบดั้งเดิมตั้งแต่วิธีการกวักไหม ค้นหมี่ มัดหมี่ ย้อมสีพื้น แต้มหมี่ กลอหลอด มาจนถึงการทอเรียกว่าผ้าทอบางชิ้นที่ลายมีความละเอียดมากๆต้องใช้ความปราณีตในการทอถึงขนาดว่าผู้ที่มีความชำนาญยังต้องใช้เวลากว่าครึ่งปีกันเลยทีเดียวรู้แบบนี้แล้วคงต้องไปขอสัมผัสกับผ้าทอราคาหลักแสนกันซะหน่อยครับว่าจะสวยงามมากถึงขนาดไหน
เริ่มต้น
ครับ
รูปแบบดั้งเดิมคุณจ๊อบสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับมีการเย็บต่อ
ถูกต้อง
นะครับด้านล่างจะเป็นตีนจก
อืม
สนนราคาของผ้ากลุ่มนี้นะครับ
ครับ
แล้วเริ่มต้นราคาแรกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน
เฮ้ยไม่แพงนี่ราคาพอซื้อได้
บาท ใช่ครับ
หมื่นกว่าบาทถัดมาครับขั้นสูง
ชื่อเสียงของกลุ่มที่เราทำผ้ากลุ่มเราเนี่ยนะครับจะได้ชื่อเสียงในเรื่องของการทำผ้าตีนจกที่ละเอียด
รายละเอียดนะลงลึก
ฮะทำอายก
เห็นแล้วความรู้สึกมันชัดเจนมากอะ
ครับด้านบนนี้ถ้าคุณจ๊อบสังเกตนี่คือผ้ายกใช่ไหมครับแล้วก็มาทอต่อไปเลยนะครับกับผ้าจก
ครับ ไม่มีการต่อผืนราคาผ้าผืนนี้อยู่ที่
ไม่มีการเย็บ เฉพาะชิ้นนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
เดี๋ยวผมกด เอ ที เอ็ม เลยซื้อผืนนี้
ไม่มีโอกาสครับหมดสิทธิ์เพราะว่าชิ้นนี้มีเจ้าของครอบครองไปแล้วครับถูกสักจองตั้งแต่บนกี่ที่เริ่มขึ้นละ
มีสูงกว่านั้นไหมครับอันนี้เท่าไหร่
ชิ้นนี้อยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับ หนึ่งแสน บาทถ้วน
หนึ่งแสนบาทถ้วนมันต่างจากราคา
มีความพิเศษ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ยังไง
จริงๆชิ้นงานที่เราจำหน่ายที่นี่นะครับวิธีการคิดราคาชิ้นงานเนี่ยมันมีสองวิธีก็คือหนึ่งระยะเวลาในช่างที่จะต้องใช้ทอ
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับสองคือความละเอียดของผ้า
ครับ
นะครับถ้าคุณจ๊อบสังเกตดีๆผ้าชิ้นนี้นะครับละเอียดกว่าชิ้นนี้อีกประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ถ้าเทียบกับนี่
มาเทียบกับตรงนี้เห็นไหมครับ
อันนี้ละเอียดยิบกว่าต่อมาอีกนี่ทั้งหมดนี่คือลาย
ใช่ครับ
เทียบกับนี่
ครับก็จะละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
ทั้งหมดงานพวกนี้มันเป็นงานสั่งสั่งทอสั่งจองครับ
เพราะแสดงว่าอันนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
ต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราบอกว่าผ้าราคา หนึ่งแสนบาทราคาแพงไหมสำหรับผมผมว่ามันเป็นราคาสูงแต่ทันทีที่ได้มาเห็นงานด้วยตาแล้วนี่คืองานศิลปะซึ่งมันจะไม่มีอีกแล้วมันมีผืนเดียวในโลก
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตกลุ่มช่างทอเนี่ยนะครับจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเด็กๆที่เข้ามาทดแทนเนี่ย
ฮะ อืม
ยังน้อย
อืม
ถ้าใครสนใจหอบกระเป๋าที่นี่มีที่พักให้
มีที่พักให้ด้วยแล้วก็
เรียนฟรี
แม่ไม่น่าเชื่อครับว่าคนรุ่นใหม่อายุเพียง สามสิบ ต้นๆ จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับการทอผ้าไหมโบราณมากถึงขนาดนี้เรียกว่าเป็นการช่วยสืบสานภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของบรรพบุรุษให้คงอยู่ที่สำคัญยังสามารถนำมาพัฒนาเพิ่มมูลค่าและนำรายได้มาหล่อเลี้ยงคนในชุมชนกันอีกด้วยเรียกว่าน่าภาคภูมิใจจริงๆล่ะครับ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอา แม่บองปะโอนได้ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายทวนที เฝ้าแต่เรารักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึ่งป่วยในใจ ลบหลี ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวีน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ